กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ Facebook ในนามฮิมุระไทยเคนชินก็มีงานใบดาบ limited rare item นะครับ ตัวนี้ก็คือใบดาบไทยนะครับ โครงสร้างมารุนะครับ สันหนา 10 มิล ไล่บาง จนไปถึงปลายนะครับไล่บางจนไปถึงปลายดาบนะครับ นี่สันจั่วหนา 10 มิลนะครับ ใบยาว 23 นิ้วนะครับ หน้าใบกว้าง 1.2 นิ้วนะครับ ชุบแข็งทำฮาม่อนแท้ นี่คือเหล็กดอกจิกนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับลายฮาม่อนนี่ยังไม่ขัดเก็บลายนะครับยังไม่ขัดเก็บลาย แต่จะเอามารีวิวใช้งานจริง ให้พ่อแม่พี่น้อง สายคมทุกๆท่านได้ดูกันนะครับว่า ใบดาบร้านของพวกเราใช้งานได้จริงทุกเล่มนะครับ นี่คือลงคมเบาๆนะครับ อึ๊บนี่ ฮึบนี่ นะครับ มันยังไม่ได้เข้าไอ้ด้ามนะครับฟันไม่สะดวกนะครับนี่แต่ฟันให้ดู นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะกรีดกระดาษให้ดูนะครับฟันเสร็จจะกรีดกระดาษให้ดู ถือลำบาก นะครับ เด็กตอกจิกแข็งนะครับ แข็งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ นี่ไม้ดิบนะครับ ไม้ดิบๆเลย นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าด้ามนะครับเข้าด้ามมันกว่านี้ผมบอกเลย ไม่ถนัดสักเท่าไหร่ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดู แนวโค้งนะครับ เสร็จแล้วจะให้ดูแนวโค้ง โอเค เห็นไหมครับ มันขาดแล้วครับ นี่ก็ประมาณนี้ นะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครดูจบแล้วคุณจะหลงรัก ดาบไทย ฮาม่อนแท้นะครับเซาะหนึ่งร่องเลือดนะครับ เพื่อเวลาในการฟันจะได้ยินเสียง ดูความตรงแน่ ยังตรงเด้งเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เดี๋ยวคลิปที่2ไปชม ตอนกรีดกระดาษต่อนะครับ กลั่นยาว7 นิ้วครึ่งนะครับโอเค ทีนี้มาดูคลิป เจียนกระดาษกันบ้างนะครับ หลังจากที่ไปฟันต้นไม้มาแล้วนะครับ ฮามอนสวยๆอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไอ้เหี้ย มันเป็นกระดาษแฉะนะครับมันก็เลย ดูค่อนข้างเหมือนว่าจะติดนิดนึง นี่นะครับ เป็นกระดาษแฉะ แต่คมไม่มีปัญหาเลยนะครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเนี่ยครับ หวานเจี๊ยบแบบนี้เลยนะครับ โอเค วิ <laughs> โอเคครับขอบคุณสำหรับผู้ที่คอยติดตาม คลิป สนใจก็ทักมาได้นะครับอยากจะประกอบ แบบไหนแนวไหนสไตล์ไหน บอกพวกเรามาได้เลย